สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จ ร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะครับ แท้และทัน หรือเรียกสั้นๆว่า สมเด็จกล่องเหล็ก นะครับ เป็น พระเนื้อผงสมเด็จสามชั้น มาพร้อมกล่องเหล็กนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียว นะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่มาพร้อมกล่องเหล็กแบบนี้ นะครับ นี่คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าสมเด็จพุทธานุภาพญสสร้อยปี พิมพ์พระสมเด็จสามชั้นนะครับ ด้านหน้า นี่ก็คือด้านหลังครับ ที่ระลึกสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจริญพระพระชันษาหนึ่งร้อยปี นะครับ นี่ครับสมเด็จกล่องเหล็กในตำนานแท้ทัน นะครับ แท้ทันผมมีอยู่ประมาณสิบกล่องนะครับ ราคาเท่าไหร่ เอ่อยังไม่ได้ตั้งราคานะครับ โอ้ยแกะยากครับ หลังจากนี้ก็จะมีการขายกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ให้ชมก่อนนะครับ เรียกกระแสก่อนว่ามีใครสนใจบ้าง นะครับ นี่ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวรองหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ย้ำนะครับ ตัวนี้แท้ทันเป็น สามชั้นเกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหมดห้าอันเลย นะครับ ที่จริงผมมีอีกห้านะครับ แต่วันนี้รีวิวไป ห้ากล่องพอนะครับ ถ้าจะขายวันไหน เดี๋ยวจะบอกราคาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่า นี่นะครับ กล่องแรกครับ เราจะดูเรามาลุ้นดูกันนะครับว่า ภายในกล่องจะมีเนื้ออื่น หลงเหลืออยู่อีกไหม โอ้โห มันแกะยากครับ สมาชิกทุกท่านนี่ครับ ว่าเขาจะเหมือนกันหรือไม่นะครับ มาที่เดียวกัน นะครับ จะเหมือนกันหรือเปล่า สภาพจะแตกต่างกันหรือไม่ นะครับ เรามารับชมกัน กว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่ นะครับสองสาม สี่นะครับ แล้วก็ห้าครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะมาพร้อมซองเดิมประมาณนี้ นี่คือสมเด็จร้อยปีกล่องเหล็กนะครับ เราจะมารีวิวสักองค์สององค์ นะครับ โอเค แกะมาเลยครับ เป็นซองซิปนะครับ เป็นซองซิป เป็นซองซิป สำหรับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับผมมีรุ่นที่แท้ทันนะครับประมาณ สามถึงสี่ รุ่น นะครับพระกิ่งหลวงปู่ทวด นะครับแล้วก็พระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับผม อ่ะเรามาดูดีเทลกันก่อนนะครับ ความยาวยาวเท่าไหร่อ่าเรามาวัดกันก่อนนะครับความยาว นี่ครับ ประมาณสี่เซนติเมตรนะครับสี่เซนติเมตร แน่นอนครับตายตัวเลย นะครับสี่เซนติเมตร ความกว้างตรงฐานนะครับ ประมาณ สามจุดหก สองจุดหก เซนติเมตรนะครับ สองจุดหก นี่ครับ ด้านบนก็น่าจะเป็น สองจุดห้า นะครับเพราะว่า หรือใช่ไหม ใช่ครับด้านบนก็ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เอาตรงๆนะครับก็เป็น สองจุดสี่ นะครับ สามจุดหก กับ สองจุดสี่ นะครับนี่ครับด้านหลังก็จะปั๊มตายสสนะครับนี่ครับ แทบจะไม่ต้องลงกล้องนะครับผมจะบอกพี่ๆเลย เนื่องด้วยความชัดนะครับเนื่องด้วยความชัด ของ พระที่ปั๊มมานะครับนี่ครับ ความหนาใช่ครับเราต้องวัดความหนาด้วยนะครับ หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนพอดี นะครับ ประมาณหนึ่งเซนพอดีนะครับ ความหนาประมาณหนึ่งเซนพอดีเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าองค์ที่สอง จะมีความ กว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากันหรือเปล่า นี่ครับเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับทะลุซุ้มไปเลยนะครับ นี่ครับไอ้ตรงที่ทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้ม เนื้อค่อนข้างจะละเอียดเนียนนะครับค่อนข้างจะเนียนละเอียดนะครับก็จะมีผงต่างๆมวลสารสีน้ำเงินสีส้มสีแดงสีเหลือง มีค่อนข้างจะเยอะนะครับมวลสาร นี่ครับ สำหรับท่านใดที่จะ อยากจะแบ่ง นะครับพิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์มาคุยกันหลังไมค์ นะครับผมจะบอกว่าผมมีแบ่งให้ประมาณ สามถึงสี่ องค์นะครับพร้อมกล่องเหล็ก นะครับราคาหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับฟังให้ดีราคาหลักร้อยไม่ใช่หลักพันนะครับ แบ่งให้ในราคาหลักร้อยครับ นี่ครับเรามาวัดกันดูอีกหนึ่งองค์ นะครับวัดคร่าวๆอ่าตั้งแต่ความหนาก่อนเลยครับ ทาบไปเลย ความหนาครึ่งเซนนะครับครึ่งเซนเท่ากันนะครับไม่ใช่หนึ่งเซนนะโทษทีเมื่อกี้พูดผิดครึ่งเซน นะครับครึ่งเซน นะครับใต้ฐานครับ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สองจุดหก ด้านบนครับ ประมาณ สองจุดสี่ นะครับ อ่าเก็บไว้เป็นความรู้นะครับเก็บไว้เป็นความรู้ นะครับใครจะไปรู้ พระที่แท้ทัน สมเด็จนะครับ ถือว่ามีการท่านปลุกเสกเองนะครับนี่องค์นี้มีหัวใจนะครับ หรือว่ารอยผ้าเดี๋ยวขอปัดนะครับขอปัดนะ นี่องค์นี้มีหัวใจนะครับ ไม่ใช่ผ้านะครับไม่รู้อะไรนะครับเนื้อว่านองค์นี้มีหัวใจนะครับ นี่ พระองค์นี้มีหัวใจด้วยนะครับเห็นไหมครับตำหนิตรงหัวใจพอดี อ่ามันจะเหมือนกันไหมหรือเปล่า มันจะเหมือนองค์อื่นหรือเปล่าที่มีหัวใจ นี่ครับรอยตะไบเอ่อรอยขีดนะครับตามแนวขวางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูองค์อื่นนะครับว่า มีหัวใจหรือไม่อ่า โอเค ไม่มีนะครับองค์นี้ไม่มีองค์นี้ก็ไม่มีนะครับมีองค์เดียวนะครับที่มีหัวใจ นะครับองค์นี้ก็ไม่มีครับสามองค์ที่เหลือไม่มี มีองค์นี้องค์เดียวครับที่มีหัวใจนะครับหัวใจสีดำ <laughs> ผมก็ คิดกันเอาเองนะครับ คิดกันเอาเองแล้วก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับว่ามีหัวใจไม่มีหัวใจ นะครับนี่ครับ หลังจากนี้ก็จะแบ่งนะครับหลังจากนี้ก็จะแบ่ง สำหรับท่านใดที่อยากจะแบ่งนะครับแต่องค์หัวใจนี้ผมน่าจะเก็บไว้ นะครับเพราะว่า แปลกดี นะครับเพราะว่าแปลกเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ห้านะครับที่จริงผมมีสิบนะครับแต่ผมแกะมาให้ดูห้าก่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูกันชัดๆประมาณนี้ นะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ